ใส่
ย่านเขาโกงน้องเนยพี่น้องเนาะตอนนี้น้องเนยกำลังสิขึ้นไปซื้อดีโดขึ้นร้านค้าพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีเด้อสบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคน
มาจ้ะ ดีโด เออ อันนี้ยัดใส่ถุงไว้ อันนี้เอาไปไว้ ซื้อเบิร์ดนี่เดี๋ยวได้ดีโดมาผุละปองเลยสี่ปองนี่ก็มีเงินทอนโต เอาไว้ นี่ใบหาพันโดยทอนหาสาม
นัชชาได้ค่ะ
ตาจะเอาอะไร
ไม่ตั้งเลย
เออนัชชาเขาสิเคลียร์ของเขาเอง
อันนี้เอาไว้ตัวนี้บริซื้อของโตอยู่นี่ เงินทอนใบหาตัวนี้
ดีโดซีป้องว่าสิ
จะคนแบบนี้จะคนหนึ่งสองสามสี่
สี่ปองเลยจบโลด รีดเอาสีหยัง สม
สมบัติบ้าง
สมสองเขียวหนึ่งตัวเสียสีหยัง
ที่สุด
สามเขียวหนึ่ง
อืมเออ
ไป
ได้
ดีโดคืออีหยัง <laughs>
ดีโดก็คือดีโด
พูดแบบดีโดจักจัก
ดีโดคืออีหยังเนยบอกเขาไหมเนย
ดีโดบอกบ้าให้เราซื้อบักดีโด
<laughs> อันต่อแม่ดีโดมันเป็นกระป๋องอ่ะเดี๋ยวเนยพาไปซื้อให้ดู
น้ำส้มนะ
<laughs> เป็นน้ำส้วมดิ
น้ำส้มเขาใส่กระป๋องเล็กๆอ่ะ ป๋องละ2,000 กีบอ่ะเดี๋ยวเดิน เนยไปซื้อมา
<laughs> น้องนาชาบ่ฮู้เลยน้ำส้มคืออีหยัง <laughs> ไปพากันไปบัดนี้ สิได้อยู่บ่เนาะ
ยากไรก็ขี่รถจักรเรื่องก็โลดจะคาดาวคาดา
อยากได้ให้ขี่รถจักรขึ้นไปซื้อว่าซั่น
นี่คันนี้
<laughs>
อรุณ
จะขี่วัวไป
อืม
อรุณอีผม
ไปสิไปทางใดบัดนี้
ไหน
ทางใหญ่นะชาเด้สับบัดนี้สิช้อนกันไปแล้วได้
ชอดก็ไปเลย
ย่างก็
ไป
ซ่อนก็ซ่อนเดี๋ยวอ่านไปซ่อนน้ำปูปั่น
<laughs> เอาสิไปกันนะได้บัดนี้
เอาเบิ้ง
พี่ทั่วก่อนว่าซั่น
เบิ่งสิซ่ากินนะซ่ากินนั่นนี่เบิ่งนะซ่า อันนี้
เออเขาขึ้นเองเขาเอาปาเขา
นี่คือจังซี่เหยียบอันนี้มันนี่มันกันนี่
อันเดียวซ่อนซองเขาเก่ง
เหยียบไอ้ช่องอันนี่จับปลาน้ำเนยไปกันนะ ลองมันด้วยได้อยู่บ่
ด้วย
ไปเลย
อย่าพาอย่าพาอย่าพาโอ้ <laughs> น้องเนยเราบ่ไว้ใจให้น้องนัชชาปั่นได้พี่น้องเอ้ยมีแต่เพิ่นปั่นผู้เดียวเพิ่นไป ลงเทียงนากับปั่นแท้ๆเพิ่นนะ
เรื่องหลดไล่ เด้อ
นี่แหละว่ามาลุ้นกันว่าเพิ่นสิได้มาบ่กำลังพากันไปซื้อ กลับมาเลยพี่น้องเอ้ย กลับมาแล้วป้องครึ่งป้องครึ่งอยู่
แล้วก็ยังปองขึง
อิหยังป้องครึ่ง
นี่เด้ดีโด เอาบอลไปเท้า
เอาไปเถาในป้องหนึง
เอาไป มึงซื้อ หน้าหนึ่ง
อ้าวแล้วก็บุคบคนแหละ
บ่ครบก็บ่เป็นหยัง
บุหรี่เจ้า
โอ้ผ้าหมอเก็บไว้ให้แน่นะซ่า เก็บผ้าหมอขึ้นไว้รถไถให้แน่น่ะ
บุหรี่ใช่
เอาดิไปใหญ่งัว
เออ เมื่อละบ่
เดี๋ยวกลับขึ้นมาใหม่
ลืมท่อ
โอ้ยไปซื้อดีโดพะลืมท่อ
ไม่ใช่โทนะ
ลืม
<laughs> ลืม
ผ้าให้ไปห้องบุหรี่ก็บ่ได้อย่างเลย
บอกเรา
แล้วที่กันมันจะกินกูก็บ่กิน
นัชชาหูจักอยู่บ่ วิดีโอนะบัดนี้
จักดิ
หูจักแล้วบ่
จักข้ากับผู้เขาไปท้าบอกอีกอย่างเลย มาเลย บ่ได้ท้าเลย
มันมือกินดีโด
มาหน่อยก็เห็ดนะเนาะ
ชะมุนเบิดแต่ทั้งเป็ดทั้งไก่นานพักเพิ่นก็ยังบ่ได้ปลูกบ่ทัน กันอ้อมหัวไว้นะแค่แน่
ก็อยู่บ่ได้
มันยังแข็งอยู่เหยเนาะ
เนาะเดี๋ยวก่อน
ที่อิ่มอยู่บ่ บ่เครื่องบ่8,000อยู่เป็น
8,000ผู้
เขารวมกันเบิดเลย8,000
สักฟองละ2,000
8,000รวมกันเบิด
สี่ฟอง
แม่นหั่นแหละเหยเนาะ ป้องละ2,000มื้อนี้แม่ย่าบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุงจะมาสิช้าคือบ่เห็นจับ
มาแต่รวม บ้าน
ไปรวม
หากันมานี่
เริ่มแรกก็ออกมา
เนย
อ่ะเขาจะนั่งไว้จะแกงใหม่
ไปแกงทำมัน มือใหม่พุ่นแหละ แกงมือใหม่ กินข้าวมาแล้วใช่ไหม ที่ป่นในครกมาแล้ว แบ่งมาให้ น้องเนยกินข้าวกับหยังอยู่เที่ยงน้องเนยนะ
ตอนบ่ายนะ
ตอนมันมาฮอดบ่าย5กับ10 โมงปลาย
ตอนบ่ายยังบ่ให้กิน
เพิ่นคือประกาศละ11 โมงแล้วเสร็จบอกให้คนลงไป เพลมันใหญ่
เขาก็เผื่อไว้ตอนนี้ยังบ่ทันได้ฮอด11 โมง
ก่อนเช้ากิน
เออจะซื้ออันนั้นโทรศัพท์จะออกมาอยู่ใช่ไหม
บ่าบัตร
เออ คือว่า สิเติมเงิน ไปเติมเงิน
ซื้อมา
วิทยุเพิ่นซื้อทานใช่แล้ว เขาบ่อยากซื้อทานก็เสียไฟพัง
เดี๋ยวไพ่ พังฐานมันจะกินไข่แก่เราเปิดใส่เต็ม ไข่ผ่ามันจะฐานไม่ได้เลย
ใช่แล้ว
ซื้อฐานมาใส่เลย
เออสองก้อนหนึ่งดอกทานก็ได้
ตัว ฐานก็5,000เนาะ สองลูกสิบ
สองลูกสิบบ่
แพงไป
ตะกี้น่ะนำบ่ได้แพงปานนี้คือว่าอะไรอิหยังก็ขึ้น สิ่งทุกอย่าง
สองสามพัน
แม่น
เนี่ยแพง
แซ่บบ่น้องเนย แซ่บ
เขายังว่าไปซี
มาห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ยข้าวพ่อน้องหลีแต่ได้แม่
เออเขาทนานตัวเขาใส่ห้าใส่ดีเนาะ
แม่น อ้าโถ
เขาก็ต้มเด้อพี่น้อง
นี่มันใช้ย้ายโพด
โอ้ยคือไม่เฒ่าไอ้นะ
ใส่กลางๆลูกกลาง
โอ้ยใส่ไปแปรเลยนะ
ๆเดี๋ยวนะไม่เถาข้าวเห็ดเบิ่งไม่เถาก่อนยับเขาอีกตัวน่ะเขาสะอยู่ เขาไปทางใน
เออยังเขาใกล้ๆน่ะเลย
เหียเบิดเลยเขาเลย ถ้าบอกอยากเฮ็ดเธออยากซอยว่าซั่น จากห่องามๆ เอาก็เฮียนหูเฮ็ดไปนั่นแหละ แล้วลูกเอาผัวไปกะห่อเป็นเลย
ไอ้ลูกให้เต้ากินบ่
นี่ หักหอมเป็น
อยากเลิกกูบ่เคยหอกแม่บ่เคยหอกข้าวต้มเลยลูกเอ้ย
ห่อแล้วเอามื่อกินเลยเด้อ เอา
น้องลีจะกลับบ้านวะ
กลับบ้านวันอาทิตย์เด้
เป็นอย่างสีวะ
ซอยกันห่อให้น้องเลย เอาก็ได้โค้มโค้มโค้มนึง มันเหี่ยทะแท้เหือเต็มถุงไปเลย ยับเขา ให้มันเหี่ยใส่ในกระตุกนี่ก็ยังไข่
ว่ายเห็นมักซิดาแล้วบ่ทีนี้
โหอยู่ทั้งน้องเนยกับน้องนัชชาปีนต้น บักซีดาบักซีดาบักซีดาอยู่ อ้าว
อยู่เนี่ย
เต็มอยู่ปะเนาะ
โอ้ งามใส่เด้อ
เออนี่
เสียงน้องลีเงือกขันไดบ่
หมุนหมุนอีก หมุนหมุนให้มันแน่นๆแน่ <laughs> อยากห่อกระต้ม
อยากห่อสิ
ห่อข้าวต้มเขาไหมหอมๆเลย ทุกไว้อีกรอบ วันนะฮะทั้งรักแล้วเบิดเลย
ยังเหลือรักเดียวเลยมีรัก
มันไม่รัก
เออรักยืดบ่ดีไอ้นี่น่ะรักนี่ก็มีเอาออกบ่ได้บ่ ในเนื้อพวกเปื่อยนี่ก็มีรัก
โอ้ งามคือพระเจ้าขนาด
เพื่อน ขี่ควายมันก็ย่องกับของเอง
โอ้ย
ขี้คุยแล้วว่าขี้คุย
ห่วย
อีกว่าควายขี่มันก็งึ้งหางเองแต่ว่า
สวัสดีพี่น้อง
ไอ้ที่งึ้งให้หางให้เพิ่นงัวควายงึ้งเอง กันตัว
อู้งาม
งามงามงาม
คือเยอะคือเยอะคือเยอะ
เอากล้วยใส่ก่อน
กล้วยลง
เนยกินว่าข้าวต้มอหลีในห่อเดียวอิ่มเลย เดี๋ยวพากันแล่นเดี๋ยวพากันแล่น พี่มานั่งพี่มาเขียนลง
พระธาตุไฟอยู่ตลาดในเตียงขันหน่อย
เอาพี่นี่
ที่เตียงหน่อยค่ะ
เนยหูบอกของอหลีตัวใด น่ะ <laughs> หอมเขาใหม่ได้พี่น้องขนาดผ้าในหนึ่งได้นี่
เอามาเท้าอ่อน
เอามาสองอันแล้ว
เอาไปใหญ่ไปทั้งคือ
นี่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 เบิ้งมั่งสีซ้อนนี่ มันพับได้หรอบัดนี้ เออพอดีสำนี่ นี่ห่อเวลาห่อกระตุกจับสองอัน
ลองอันนะ
นี่พับลงบัดนี้ พับลง เฮ็ดนี่เอา
จ้า
ลูกขึ้นกุย
แต่กล้วย
กินกล้วย
หอมขาวเลย
บ่เคยเห็นบ่น้องนัชชาบ่เคยเห็นบ่อย่ามาก้มใกล้เด้อ
หอมเนาะ
ยันยังคูลง
ยังเขียวเหียนคู่ลงไหมคะวะ
อืม
ไม่ใช่บักซีดาน่ะโอ้สุกตาดีแท้
เขากินหมดเลย โอ้ใจใจตีกัน
ดีกัน
ได้ เข้าวัดล่ะ
สวัสดี กินได้บ่ข้าวต้ม
โอ้ย คือเป็นแนวนั้นวะโอ้
โอ้เฮาก็ห่อเป็นเด้อสิบอกให้ถ้าว่าเฮาห่อข้าวต้มบ่เป็นถ้าว่า
ย
ไปสามอันถุงน่ะ
ห่อเป็นเด้อ ฮะ
ไปต้องสามอันถุง
ห่อ
สองอ่ะพอดีสอง ไปยาวอะไร
โอ้ยเตะแต่กันเมื่อยดิ ดื้อแท้
ไก่
ไก่ตีกัน น้องเนยกับน้องนัทเป็นกรรมการ
ตีกันเลย ทำการเนี้ย
กรรมการไก่
กรรมการไก่ตัวไหนที่ชนะตัวไหนแพ้ก็เอามาต้ม
ตัวไหน
เงินเพิ่นน่ะบริถิ่มได้ในหอยชอบตลอดยามขึ้นลงไปยังให้พ่อใหญ่อ้อย ผ้ากลับขึ้นมาเอากุ๊ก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 
โอ้ยตาคักๆก่อนสิเสียงกันเรื่อยกัน มีน้อง
ไก่
ห้องไม่เฒ่าเห็ดยาวแล้ววะนี่
โอ้เฮาก็งามคือกันเด้อ
โอ้มีตัวตัดสินบ่
อันหนึ่งใหญ่อันหนึ่งน้อยอันหนึ่งหัว
อย่าปากมันก็แซ่บดอก
เอาค้อนไปตีไก่เอาหน่อยสิ เด็กๆเอาค้อนไปตีไก่เอาหน่อยชุบไก่เอาให้แน่
ไปเลย
คะแนนเหยียบไก่มันไม่คาดไม่เฒ่านะไม่เฉยยาวๆนะ
นี่ก็คือเก่าขโมยตัวร้ายตัวเป็นตัวตาย เดี๋ยวจะเอาเมื่อบานซะบ่
ตัวใด
ตัวใดก็ได้เอาเมื่อซะ
จับตัวหนึ่งเมื่อเนาะ
ดอกอ่อนๆนี่คักเนาะเวลาเกี่ยว ขาวๆงามเลย
เขาน้องหลีด <laughs> เขาไม่ขาว
อย่าท่วงมันก็งามคือห้ามเลยเนาะ
<laughs>
ได้เอองานคุณน้องหลีดเดี๋ยวนี้เว้ย
เออน้องหมัดต่อครั้งเดียวกันดีไป
มัดคนละขางแล้วมัน
ห้าหมัดครั้งเดียวกันดีนะ
เบิดบ่
ง่ายว่าจะไปลุง
โอ้ยมันคือตอกมึง มันคือแค่ คนเน็บทั้งสางมานำ
ขนาดแล้วห่อข้าวต้มยังงามเลย
น้ำก็ไม่ยิ่งหอย
ห่อคนเดียวเรา ได้เลยบอกเธอนะกูไล่ไก่เอาแน่ ไล่ไก่เอาแน่ฮัม
เออ
มันเป็นยังคือมาหมักเตะกันแทะ
เออไก่ตัวน่ะ ที่ได้กับตัวเดียว
อ้าวก้าว ตัวตาก็กินที่หมักเตะกันหลาย
ถ้าบอกก็ที่แดง
กระทบน้องหลีนั้นหน่อยอันใหญ่เด้อพี่น้อง อันนี้นะเป อันนี้นะน้อย
แต่เธอจะห่อเนี่ยแล้วเธอก็จะห่อ
เอาไก่ไปเนี่ย
ไปละ
อ่า นี่ ลงมาให้มันหอดนี่หอย
โอ้โห เอาออกน้ำเขามีเฮียสาวมีหอดสอง ไม่ถามไม่เฮีย
เออ ชุบเจละน้อย
หอมเลยเขา นะมาเขาเรียกยังหนุ่มเลยเป็นหนึ่งก็ได้ บริมาฉันนะล้างน้ำมันคือ ไม่ใช่เลย
เกี่ยวกันนะใช่ นี่คือเสียชีวิตหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยวได้ วิ่งกันอยู่
วิ่งกันอยู่
เออ เอาบักเกี่ยวเอาบักเกี่ยวเอาบักมันป่วย
หมด คนก็โอ้
2 4 5ก็ได้ 4 โคม
เนี่ยยังติดใจไหมเขา
โอ้ นี่แต่เล่น ยังก็ติดอันนั้นเด้ยาแหล่นะ
หาโคม มันจะได้ของเลย
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สองสามสี่สี่สี่อันเลย
โอ้งามคือผู้เจ้าขนาดของทาง
นั่นมาเลย
หนึ่งสอง
เพิ่นบ่ได้ปนกันนะของสาวก็ต่างหากของเธอก็ต่างหากแล้วเรา
เอ้ย
น้องให้เป็นคนเฮ็ดจัดแจงให้
เรียงกันดีๆ เลยเรียงกัน
พี่สาวลีด
บักเผามาใช้หน่อย
ไม่มี
เอาเบิดสองเงินก็พอ ปลาทอล้างมันวันซินค่ะพี่น้อง
โอ้แต่มือชิ้นเขาบ่ได้ห่อบ่ ว่าเราบ่ค่อยอยู่เนาะไปก็ไปสั่น
บ่ฮะก็ซื้อบักกล้วยมา
ซื้อมาเช้านี้
ซื้อ
เล่นเล่นไป
อยู่ตลาด
ตลาดร้านผิดบ่
ตลาดมันสิ
เข้าไปกับเขาดาวเขาเลยสืบขนม
เออ
แล้วเลยเพนสิไปลำเขาผมบ่ขึ้นมา
นอน
นอน
เอ้ย เอ้ยนอนอย่าคือคนอกหัก โอ้ยนอนบ่ฮู้เมื่อตื่นบ่บ่ฮู้ว่าเขาสิไป
ใส่ปูอีเลซาปูกะเลซาปูกะ
นอนอยู่ห้องทางใดนอนอยู่ห้องใด
มาของไงฮะ
นอนนำกันอยู่สองคน
อีโกหกเนี่ยไม่ได้ปลุกเลย
ไม่ได้ปลุกเลย
ตื่นพร้อมกันตัวนอนโต๊ะนะคะนะ
อ้าวปุ๊บเลยบักแดงปุ๊บอีกเลย
เอาบอก
โอ้ตัวลายนี่เก่งขนาดเนาะ ตัวเชียร์ลายนี่เชอเชอ
เป็นตัว
เชื่อ อาจจะหัก
โจโจโจ
ไปตีกันมาสองมือได้ มาตีกันอีกบัด
เราจะคือเห็ดส่วนกันเห็น นี่จะคือบุหมัดเลยนะ
อันนั้นมันคือหลุดกันเลย
อย่าง
โอ้
เอายองให้ปลาลุงมึงดูเลย ของน้อยได้สะ
โอ้คืออยู่เด้อสิบอกให้ค่ะ
จ้าพักกันห่อกระต้มปลาลุงให้นี่แหละ พอกันคลิปหนาปลาลุงขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี